ทางด้านมทสได้จับมือกับ สอง บริษัท มุ่งพัฒนาเทคโนโลยีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนจากยานยนต์ไฟฟ้าค่ะ ที่ห้องประชุมสารนิเทศ อาคารบริหาร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ร่วมกับบริษัท บี เอ็ม ดับเบิลยู กรุ๊ป ประเทศไทย และบริษัทเชิดชัยออโต้เฮาส์ ร่วมมือกันทางวิชาการ ในการพัฒนาเทคโนโลยีใช้ประโยชน์แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ทั้งที่ผ่านการใช้งานแล้ว และที่หมดอายุการใช้งาน รองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า สนับสนุนการพัฒนาที่ยั่งยืนด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อนันต์ทองระอา อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี พร้อมด้วยนายกฤษดาอุตโมท ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสาร กิจการองค์กร บริษัท บี เอ็ม ดับเบิลยู กรุ๊ป ประเทศไทย และนายปรินทร์กัญจนาทิพย์ กรรมการผู้จัดการ บริษัทเชิดชัยออโต้เฮาส์ ได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการดังกล่าว โดยมีศาสตราจารย์ดอกเตอร์สันติ แม้นสิริ คณบดีสำนักวิชาวิทยาศาสตร์ คณะวิจัย คณาจารย์สำนักวิชาวิทยาศาสตร์ และสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์ มทส พร้อมด้วยผู้บริหารจากทั้งสองบริษัท ร่วมเป็นสักขีพยาน ทั้งนี้นะคะ ทางด้านมทส ได้ดำเนินการวิจัยด้านวัสดุพลังงาน และวิศวกรรมที่เกี่ยวข้องมาอย่างต่อเนื่อง โดยความร่วมมือครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อขับเคลื่อนนวัตกรรม สร้างการเปลี่ยนแปลงด้านพลังงานอย่างยั่งยืน ซึ่งจะดำเนินงานร่วมกันในสองประเด็นหลักได้แก่ หนึ่ง การนำแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนจากยานยนต์ไฟฟ้าที่ผ่านการใช้งานแล้ว มาใช้ประโยชน์ใหม่ในโครงการ Revolve โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรวัฒน์มีวาสนา อาจารย์ประจำสำนักวิชาวิทยาศาสตร์ หัวหน้าโครงการวิจัยแนวหน้า และการขับเคลื่อนเทคโนโลยีควอนตัม เพื่อการประยุกต์ใช้ในด้านการแพทย์ พลังงาน และอุตสาหกรรมแห่งอนาคต เป็นผู้ประสานงานหลัก สอง การพัฒนาเทคโนโลยีสำหรับรีไซเคิลแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนจากยานยนต์ไฟฟ้าที่หมดอายุการใช้งาน โดยได้รับการสนับสนุนจากบริษัท บี เอ็ม ดับเบิลยู กรุ๊ป ประเทศไทย ภายใต้การประสานงานของผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สงบคำค้อ อาจารย์ประจำสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์และทีมวิจัย ซึ่งความร่วมมือในครั้งนี้จะนำไปสู่การพัฒนาบุคลากรของมหาวิทยาลัย ทั้งในด้านองค์ความรู้และทักษะผ่านกระบวนการ Upskill Reskill รวมไปถึงความสามารถในการวิจัยเทคโนโลยีสมัยใหม่ สนับสนุนการเติบโตของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า การพัฒนาด้านพลังงาน และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนค่ะ